ผอ.ศรส.ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลมีนโยบายชัดเจนไม่สลายการชุมนุมหลังประกาศใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินและประชาชนยังใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายแก่ศรส.ห้ามใช้อาวุธปืนห้ามสลายการชุมนุมและจะไม่ละเมิดสิทธิของผู้ชุมนุมโดยเด็ดขาดในทั้งเวลากลางวันและกลางคืนการแก้ปัญหาจะใช้กฎหมายเป็นหลักหากกลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้าไปในสถานที่ราชการเจ้าหน้าที่ก็จะปฏิบัติตามหลักสากลค่ะ
ท่านนายก ได้กำชับ ห้ามสลายการชุมนุม และขอพื้นที่คืน ห้ามใช้กำลัง โดยเฉพาะอาวุธปืน M16 AK SK และจะไม่ปฏิบัติการใดๆอันเป็นการละเมิดสิทธิ ของผู้ชุมนุม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่การชุมนุม ไม่ว่ากลางวันและกลางคืน
นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่จะเน้นการเจรจามากกว่าการใช้กำลังพร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการสลายชุมนุมเหมือนปี 2553 อย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้อยากให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันเพื่อคืนความสงบสุขให้กับกรุงเทพมหานคร นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ในฐานะโฆษกศรส.ชี้แจงว่า พ.ร.ก.ฉุกเฉินไม่ละเมิดสิทธิประชาชนขอให้ความมั่นใจว่าประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติการประกาศ พ.ร.ก.ฉุกเฉินเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันการก่อเหตุจากผู้ไม่หวังดีค่ะ
รัฐบาลได้ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ถึงแนวทางที่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะได้ดำรงชีวิตประจำวันของท่านโดยไม่ได้เป็นการขัดต่อประกาศของรัฐหรือว่ากฎหมายต่างๆดังนี้นะครับข้อที่1พี่น้องประชาชนทุกท่านก็ยังสามารถดำรงชีวิต และก็ปฏิบัติภารกิจประจำวันของท่านต่างๆได้เช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการไปทำงานการร่วมชุมนุมพบปะสังสรรค์กันตามปกติที่อยู่ภายใต้สิทธิ์และก็กรอบของกฎหมายในขณะนี้นะครับ ข้อที่2ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ในกรณีต่างๆอาทิเช่นนะครับการขอตรวจค้น ยานพาหนะในจุดต่างๆที่ราชการกำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงของการเดินทางในยามวิกาลเป็นต้นนะครับ ข้อที่3ครับขอให้พี่น้องประชาชนได้หลีกเลี่ยงการมั่วสุมหรือการชุมนุมต่างๆที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อส่วนรวมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชุมนุมทางการเมืองที่ขัดต่อกฎหมายฉบับนี้นะครับหรือว่าให้ความร่วมมือกับกลุ่มผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย